โรงเรียนของเราน่าอยู่ คนครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน เนี่ยเป็นไงทุกคน ผมก็สามารถร้องเพลงได้เหมือนกัน เออ แต่ถ้าทุกคนชอบก็ตบมือซะ ตบมือ ดูๆแล้วเนี่ย ผมก็มีศิลปินในการร้องเพลงเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีหลานๆปู่ย่าตายายด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปวันนี้ครับ ก็จะเป็นอ่า ROM trick เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็จะเป็นของโซนฟรีสไตล์ซะส่วนใหญ่นะ ไม่ว่าคลิปไหนมันอันไหนมันเจ๋งกว่านะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปเลือกกันเองนะครับ แล้วก็ลองไปทำตามดูนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคนบางคนครับก็ที่แบบ เฮ้ยพี่ทำไมผมทำบั๊กไม่ได้เลยพี่ อะไรวะพี่โอ้พี่ไม่โกหกผมอะโอ้กระจอกว่ะอะไรเงี้ย ก็คนบางคนเขาก็จะพูดเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งก็สำหรับคนพวกนั้นนะครับเขาก็ไปดูคลิปเก่าๆแล้ว ซึ่งสำหรับคลิปเก่าๆเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะแก้บั๊กก็ได้นะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาว่าผมนั่นเอง ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ผมก็แค่เล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆนะ แต่ละคลิปเนี่ยผมก็บอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกับผมได้นะครับผม ไม่ใช่แบบทุกคนมาด่าอะไรอย่างนี้ผมนะ ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ โอเค ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ผมเนี่ยก็จะได้มีกำลังใจขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะปั๊มแรงสีสีครับ ซึ่งจาก rank Gold ก็ถึง rank แดงก็ราคาประมาณก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปติดต่อไลน์ของผมได้นะครับ ก็จะอยู่ใต้คลิปของผมนั่นเอง ก็ไม่เกินสองวันนะครับที่จะขึ้น rank แดงแล้วก็งานค่อนข้างจะไวนะ อันนี้ก็สำหรับใครที่แบบสนใจก็สามารถไปติดต่อไลน์ของผมได้นะครับผม โอเค แล้วเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม Let's go โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็จะมีเว็บดีๆให้ทุกคนมาสุ่มนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของเว็บ เก้าสิบเก้า Shop นั่นเอง ก็สำหรับเว็บนี้ครับ ก็ฉลองเปิดเว็บใหม่ด้วยนะ แล้วก็ถ้าทุกคนเติมเกินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้รับของแรงเพิ่มขึ้นตั้งอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าทุกคนสุ่มของแล้วนะครับ เราแบบไม่ได้อะไรเลยนะครับ เราเนี่ยก็จะได้เป็นคูปองแทนนะครับ เพื่อเก็บสะสมคูปองนะครับ เอาไปแลกของรางวัลนั่นเองนะครับ ราคาคูปองก็จะมีประมาณ หนึ่งพัน คูปองนะครับ เราก็จะได้ หนึ่งพัน เพชรนะครับ แต่ถ้า สองพันห้าร้อย คูปองเนี่ยก็ได้ หกพัน เพชรเลยนะ แล้วก็ สามพันห้าร้อย เนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้เอ่อ ไอ ดี ปักธงเลยนะครับผม แต่ถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะได้เพชรนะครับ เราเนี่ยก็สามารถเก็บ สองหมื่น คูปองเนี่ยเพื่อแลก หนึ่งแสน เพชรได้เลยนะ แล้วก็ระบบสุ่มต่างๆครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็ไม่มีเกลือด้วยนะ ก็จะมีปักธงสุ่มเพชรแล้วก็ของต่างๆแล้วก็เสื้อแรๆด้วยนะ โอเค ผมก็จะมาสุ่มอ่าตู้สุ่มสกินปืนแล้วกันนะครับ โอเค กดคลิกเข้าไปเลยปั๊บ อ่า มันก็จะมี เอ เค Blue Flame Dragon นะครับ อ่า แล้วก็สกาเมกาโลดอน แล้วก็คาตานะ เอส นั่นเอง ซึ่งเป็นของ rare หายากด้วยนะ แล้วก็ เอ พี ซี ศูนย์นะครับ แล้วก็ซองยาว อีโว สีแดงนั่นเอง แล้วก็ซองของเซตามะนะครับ ก็เป็นของ rare เช่นกัน ในการที่เราจะสุ่มสกินปืนนะครับ เราก็ต้องใช้ประมาณ สิบ เครดิตเลยนะ โอเค ผมก็ได้ทำการเติมเครดิตเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็ได้เติมเป็น สองร้อยห้าสิบ กว่าเครดิตเลยนะครับผม โอเค เราก็จะมาสุ่มกันนะว่าผมจะได้อะไรนะ ที่ผมอยากได้ก็คือ เอ่อ เอ เค มังกรนะครับ แล้วก็สกาเมกาโลดอนนะ โอเค เราก็มาเริ่มสุ่มกันเลยครับผมว่าเราจะได้อะไรนะ โอเค ทำการกดสุ่มเลยครับผม อ่า มันก็จะหมุนติ้วๆอ่ะ อุ้ย ได้อะไรเนี่ยโอ้ได้โอ้ได้คูปองนะครับผมเอ้ยมันเหลืออีกช่องเดียวเองผมก็ได้ เอ เค Blue Flame Dragon แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคูปองนะครับ ซึ่งผมก็ได้คูปองประมาณห้าคูปองนะ ก็สามารถไปแลกของรางวัลได้นะ ไม่มีเกลือด้วย โอเค สุ่มใหม่ครับผม โอเค หมุนติ้วๆ อ่า เฮ้ย ผมได้อันนี้ว่ะ สกานี่เมกาโลดอน ตรงนี้มันเขียนว่าอะไรเนี่ย คนได้รับสกาเมกาโลดอน ติดต่อรับได้ที่เพจ เฮ้ย แล้วก็ถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะสุ่มได้เหมือนผมนะครับ ก็สามารถไปสุ่มที่ใต้คลิปของผมเลยนะครับผม มันก็จะเขียนว่า เก้าสิบเก้า Shop นั่นเอง ย้ำนะก็อยู่ใต้คลิปของผมนะครับ ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับทริคแรกของเราครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้นะ ซึ่งก็จะเป็นของแท่นกระโดดของเอาไว้ อ่า ดีดไปตรงที่หอดูดาวนั่นเอง ก็เอาไว้ซ่อนตัวหรือว่า อ่า เอาไว้ซุ่มยิงก็ได้นะครับผม โอเค ส่วนวิธีทำนะครับ ก็ง่ายๆเลย ก็แค่ให้ทุกคนเนี่ยกดพับหน้าจอตรงนี้นะ บางทีเนี่ยเรากดพับหน้าจอใช่ป่ะ บางทีมันก็ไม่ติดนะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยพยายามกดหน้าจอพับหน้าจอไปสองสามรอบนะเผื่อจะติด นี่เห็นป่ะ ขนาดผมทำพับหน้าจอครั้งแรกผมยังอันนี้ไม่ติดเลยนะ เห็นป่ะ มันต้องทำประมาณสองสามรอบนะเผื่อจะติด โอเค รออีกรอบนึง ปั๊บ อ่า ทีนี้เราก็สามารถมาซ่อนตัวตรงนี้ได้นะ หรือว่าเราเนี่ยจะมาดักศัตรูก็ได้นะ ซึ่งมันก็เป็นทริคที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์พอสมควรนะ ก็สำหรับคลิปก่อนเนี่ยก็สำหรับทริคอันนี้ครับ ผมเคยว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงเครื่องดีดเนี่ยมันสามารถทำได้ทุกจุดเลยนะ ที่ผมทำเนี่ยผมก็ทำเพื่อแบบคนดูที่แบบเพิ่งมาใหม่นะ เผื่อเขาแบบจะได้รู้นะครับว่าตรงเนี้ยมันสามารถทำได้ทุกจุดนะ ทุกคนเนี่ยก็สามารถไปประยุกต์ใช้กันเองได้นะครับ ว่าทุกคนเนี่ยจะใช้แบบไหนนะ โอเค งั้นเราก็ไปรับชมทริคที่สองกันเลยครับผม สำหรับทริคที่สองครับผมคิดว่ามันก็น่าจะถูกใจหลายๆคนนะ ซึ่งก็สำหรับทริคนี้ครับมันต้องใช้เหรียญในการซื้อนะ เพื่อที่จะบัคเข้าไปอันนี้ครับห้องซ้อมยิงนั่นเอง ส่วนวิธีทำนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะ ก็ให้ตั้งแบบนี้ปั๊บใช่ปะแล้วก็ปรับเป็นอันที่สองนะ แล้วก็หามุมดีๆนะ ให้มันต่ำที่สุด โอเคปั๊บ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผม ปั๊บ อ้าว เอช เค ไม่ติด เนี่ยถ้าเราหามุมไม่ได้ครับ มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะ ซึ่งเราก็ทำใหม่นะ มันก็จะเปียง เปียงอะไรล่ะ เปลือง <laughs> โอเค ผมก็จะทำใหม่แล้วกันนะ เพราะว่าบางทีเดี๋ยวผมพลาดไปหลายช็อตมากเลย โอเค ปั๊บ อ่า โอเค ได้ที่ นี่พลาดแบบสองสามรอบเลยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปเอาปืนมาด้วยนะ นี่เห็นปะ ผมก็ถือปืนมาเรียบร้อย ก็จะเอา เอ็ก แปด มานั่นเอง พอเรามาถึงจุดนี้แล้วครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยรีบวิ่งไปตรงนู่นเลยนะ ตรงโกดังนะ ซึ่งถ้าเรามาตรงนี้มันค่อนข้างจะวุ่นวายนะ นี่ นี่เห็นปะ เห็นปะ มันยิงผมแล้วเนี่ย เฮ้ย อ่า สวย หนึ่งคิว อ๋อ ถ้าผมไม่ยิงเนี่ย มันดู มันดูทรงมันจะยิงผมตายแน่นอน ด้านหลังมันก็จะยิงผมอีก อุ๊ย เรียบร้อย อ่า พอเรามาถึงจุดนี้แล้วครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยทำแบบตะกี้เหมือนเดิมนะ ก็ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ต้องรีบทำนะ ถ้าทุกคนทำช้าเกินเนี่ย ทุกคนเนี่ยอาจจะทำไม่ทัน โอเค ได้แล้ว นี่ เห็นปะ นี่ หัวเนี่ยก็จะแบบเหม่งแบบใส่เกลี้ยงเลย ดูยังไงก็ขำเนี่ย เห็นปะ ใครมันมาฟักไข่ตรงนี้นะเพื่อน อะไรเงี้ย โอ้โห ยิงอย่างมันไม่โคตรเกรียนเลยบั๊กเนี่ย เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีเพื่อน ยิงไปสองสามเมตรเองตายแล้วเหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเกรียน เกรียนจริง อุ้ย เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 หลบก่อน หลบก่อน ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น เห็นปะมันยิงเราไม่ได้ดิเห็นปะถ้าเราแบบต่อยหมัดอ่าลงพื้นดินนะเห็นปะแล้วหัวเรามันก็ไม่โผล่นั่นเองเฮ้อก็เป็นบั๊กที่แบบค่อนข้างจะเกรียนนะ อ้าว อ๋อวิธีแก้ครับก็แค่ทุกคนเนี่ยเอาระเบิดมาแล้วก็ทีนี้เราก็จะตายนะอันนี้ก็คือวิธีแก้นะก็สำหรับใครที่เจอแบบสถานการณ์แบบนี้เหมือนผมนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเอาระเบิดไปปาตรงจุดนั้นนั่นเองแล้วเราเนี่ยก็จะสามารถฆ่าศัตรูที่แบบอยู่บั๊กใต้ดินได้นะครับผมโอเคงั้นเราก็ไปรับชมทริคต่อไปกันเลยครับผม Let's go โอเคครับก็สำหรับทริคต่อมานะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยไปหารถมอเตอร์ไซค์มานั่นเองซึ่งสำหรับทริคนี้ครับก็เอาไว้ทำเล่นๆนะเอาไว้ทำกับเพื่อนกับแฟนก็ได้นะก็แล้วแต่ทุกคนเลยโอเควิธีทำครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงที่เส้นเหลืองของแมปใหม่นะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆขี่มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นปะล้อมันก็จะยกนะซึ่งมันก็จะเป็นแบบที่แบบค่อนข้างจะเป๋นะ นี่เห็นปะล้อยก แล้วก็ให้เราเนี่ยลงออกจากรถนะแล้วก็ทีนี้ก็ต้องเอาเพื่อนเราเนี่ยมาขับนะครับซึ่งมันจะขี่รถใช่ปะแล้วมันก็จะยกล้อแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ผมเนี่ยก็ได้เอาตัวไก่มาเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งคนช่วยผมเนี่ยไม่มีนะโอเคพอเพื่อนเราเนี่ยขี่รถแบบนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็เราเนี่ยกดขึ้นไปนั่งเลยนะเห็นปะแล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยขี่รถนะครับผมอุ๊ยอุ๊ยใครยิง เอ๊ะนิสัยไม่ดีนี่ มาหายิงชาวบ้านนี่เอ๊ะ เจ้าเป็นผู้ใดมายิงคอยนี่ฮะ อุ้ยเดี๋ยวยิงเพื่อตัวเองทำไมโอเคขึ้นรถหนีละกันมันไม่มาแหละไป ไปเลยจ้ะที่รักไปเลยลุยครับ อ๋อ สกอยฝึกหัดวอนโอ้เยเคสกอยฝึกหัดกูโอเคครับงั้นเราก็ไปรับชมที่ที่สี่ของเรากันเลยครับผม สำหรับจุดที่สี่ของเรานะครับก็ง่ายๆเลยนะก็แค่ให้เราเนี่ยไปหาเพื่อนมานะครับผมแล้วก็เอารถเนี่ยมาดันเรานะ โอเคก็ให้เราเนี่ยมาตรงนี้นะครับผม พอเรามาวางรถแบบนี้แล้วใช่ไหมครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้นะเห็นปะแล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยดันเข้าไปนะ โอเครอให้เขาดันนะปั๊บอ่าเรียบร้อยนี่ทีนี้เราก็จะสามารถมาอยู่ข้างในนี้ได้นะครับผมแต่ว่าไอ้ตรงจุดเนี้ยเราเนี่ยไม่สามารถออกไปไหนได้นะเห็นปะ ผมไม่สามารถวิ่งไปไหนได้ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกด airboard ดูนะครับว่าเพื่อนเป็นอะไรนะ ปั๊บ อ้าว มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยว่ะทุกคนแต่ถ้าเป็นตรงที่แบบอ่าบ้านบ้านตรงฝั่งนู้นนะมันก็จะแบบตัวสั่นๆแบบดุกดิกดุกดิกนะแต่ว่าตรงนี้มันมันไม่สั่นอะไรเลยเห็นปะ เนี่ยแล้วเราก็แบบออกไปไหนก็ไม่ได้เห็นปะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่แบบเหงาๆครับก็สามารถมาบักเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมโอเคก็สำหรับที่ที่ห้าของเรานะครับก็จะเป็นสำหรับที่สุดท้ายของเรานะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อที่สร้างบ้านมานะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยวางตรงนี้เหมือนเดิมนะ โอเคปั๊บ แล้วก็ตรงนี้ลูกนึงฮึบอ่ะโอ้ยทีเดียวได้เลยเฮ้ย ปกตินี่สองสามทีอันนี้ทีเดียวได้เลยพอทุกคนเข้าห้องซ้อมยิงแล้วใช่ไหมครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมากระโดดขึ้นอยู่บนนี้แล้วก็ทำการกด airboard นะ โอเคแล้วก็รอ cooldown ให้รอรอ cooldown เนี่ยให้มันกดพุ่งนะ ไม่ติดว่ะทุกคนต้องทำใหม่นะ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ทุกคนทำแบบเดิมนะ โอเค รอ cooldown เสร็จ พอเราแบบตั้งท่าแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดพุ่งนะ นี่เห็นปะ มันก็จะออกมาข้างนอกนะครับผม แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถยิงทะลุได้นะ เห็นปะนี่นี่ลองยิงดูนี่ เห็นปะ เนี่ย ไม่สามารถยิงทะลุได้ แล้วทีนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปตรงบนเขานู่นเลยนะด้านด้านทุยด้านหน้าเรานี่แหละ โอเค พอเรามาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ให้ทุกคนเนี่ยไปหามุมสูงๆนะ เพื่อที่จะกดกระโดดพุ่งแล้วก็แบบนี้นั่นเองนี่เห็นปะทีนี้เราก็จะสามารถมาลอยอยู่กลางอากาศได้นะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปตรงนู่นเลยนะด้านหน้าเราเนี่ย ซึ่งผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปปาระเบิดทะลุนะ ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยไปหาระเบิดมาด้วยนั่นเอง ก็อย่าลืมด้วยล่ะ แล้วก็ส่วนวิธีปาระเบิดทะลุนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยหันขวาดีๆนะ แล้วก็ทำการกดสลักแล้วก็ปานะครับผม นี่เห็นปะทีนี้เราก็จะสามารถปาระเบิดทะลุได้นะ เราเนี่ยสามารถปาระเบิดทะลุได้อย่างเดียวนะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถยิงทะลุได้นั่นเอง โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ คือคลิปนี้ครับผมอาจจะรีบไปหน่อยนะ เพราะว่ามีทำธุระหลายอย่างนั่นเอง ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ ช่วงนี้ก็เบลอๆหน่อยนะ ผมรู้สึกว่าผมพักผ่อนไม่เพียงพอว่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเร่งผมนะครับ เพราะว่าผมตัดคลิปไม่ทันอยู่แล้วนะ แล้วกว่าจะ render คลิปนะครับ เน็ตก็ใช้เน็ตมือถือนะในการอัพคลิปนะ กว่าจะทำนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ยุ่งยากหลายอย่างพอสมควรนะ โอเค งั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっと破け。